บักสะแก้ว
อีหยังอีไทยเลย
ไปซื้อแฟบมาแต่ใดมันคือบ่มีฟอง
ก็ซื้อมาแต่สักแก้วนี่แล้วจะให้คอยไปซื้ออยู่ไสอ่ะ
ซื้ออยู่สะแก้วแฟบคือบ่มีฟอง
เอ้าอยู่ไทยเลยบ้านเจ้าฟองมันหลายดิแฟบอ่ะ
แฟบไทยเลยนะมีฟองหลายก็สะแก้วก็แล้วกัน
ใส่แค่นั้นยังไงมันสิมีฟองอ่ะอีไทยเลย
อ้าวแล้วใส่จังไดมันถึงมีฟองน่ะ บักสะแก้ว
ก็ใส่เบิดซองด้วยมันก็จังสิมีฟองหลายๆแหม
ใส่เบิดซองเลยติ
ใส่เบิดซองอ่ะละ อีไทยเลย
มันก็มีฟองคือเก่านะบักสะแก้ว
แล้วไทยเลยบ้านเจ้าผ้าใส่เบิดซองจังสี่ติฮะ
แล้วสะแก้วเขาใส่จังได้หั่นน่ะ
เอ้า สาแก้วเขาก็ต้องสีกซองแล้วค่อยเทผงใส่ตัว
บักสะแก้วบ่บอกไทยเลยแกะซองใส่ไทยเลยสิโหตี
โอ้ยน่าชีวิตกูดิ เนี่ย แล้วสั้นไล่เนี่ย ฟ้องกับบ่มีคือกันนี่ไทยเลยซื้อมาได้ไสเนี่ย
ซื้อมาแต่สะแก้วนี่ละ
เอ้าซื้อมาได้สาแก้วสั้นไล่สาแก้วต้องมีฟ้องหลายกว่านี้
แล้วเจ้าใส่แค่นั้นนะ มันอีไปฟองได้จังได
เอาแล้วใช่ยังไงไทยเลย
ก็ใส่เบิดซองโลด
ใส่เบิดซ่องบ่
ใส่เบิดซอง
เออ
เฮ้ย หาเด็กดับมึงเอ้ย นี่แหละนะโบราณเข้าว่านะ
โบราณว่าอหยังอีก
เป็นผัวเมียกันนะมันบ่ไกลกันดอก
บ่ไกลยังไงสาแก้วกับไทยเลยห่างกันหกร้อยกิโลพุ่นน่ะ
ค่อยบ่ได้หมายถึงเส้นทาง
เราหมายถึงอิหยัง
ค่อยหมายถึงสมองนะมันบ่ไกลกัน
เพื่อ ก็มีเหตุผลนะ